สวัสดีครับวันนี้เราจะมายืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะครับ DYNAMIC STRETCHING มารวมพบปะ พร้อมแล้ววันนี้เราจะมารวมกัน 5 ท่านะครับยืดเหยียดแบบเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเหมือนเดิมนะครับ Beginner Advanced ทำเท่าที่ทำได้ครับว่าแล้วเริ่มเลยครับ ครับมาเริ่มเลยนะครับยกนะครับแขนขาสลับข้างช้าๆนะครับ ขึ้นสลับข้าง ดีครับ ขึ้นสลับข้างนะครับ ดีนะครับค่อยๆมานะครับ หลังพยายามให้ขนานพื้นครับ ใช่ นะครับลงหน้าแข้งขนานพื้นแขนขาสลับข้างยกขึ้นนะครับมือเหมือนเราผลักพื้นออกไป นั่นแหละครับดีครับ ได้ ดีเหยียดยืดอกหลังตรง นะครับไล่เดิน มาเดิน ขยับ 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 เดิน ขยับ4เที่ยว4มานิดนึง 3 2 1ดีครับอ้าวต่อไปเปลี่ยนท่า นะครับเท้าวางนะครับนั่งลง นะครับมือไปนิ้วชี้หาส้นเท้านะครับยกแขนกับขาสลับข้างนะครับไล่นะครับยก นะครับยก ยกนะครับยกช้าๆดีครับ นะครับช้าๆไล่ มา นั่นละนะครับมองตรงไปข้างหน้านะครับเหมือนเราจะเดินไป ใช่ เหมือนเราจะเดินไป ดีครับ มา นิดนึง ฮึบ ขึ้น แขนขา แขนขา ใช่เลย2เที่ยวสุดท้ายเที่ยวเดียว อ้าวนะครับเปลี่ยนท่า มือวาง นะครับแขนเหยียดถึงเข่ามาเลยมาเข่าหาศอกนะครับกลับมา เข่าหาศอก กลับมาดีครับ ว้าว นะครับเข่าหาศอก นะครับเข่าหาศอก เข่าหาศอก ใช่ครับดึงเข่าหาศอกมา ดึง นะครับดึง ดึงดีครับ ค่อยๆดึงเข่าหาศอกมา สลับข้าง ดึง ดึง ใช่แล้วนั่นแหละครับ แขนผลักดันไว้ เข่าหาศอก ใช่ครับ มานิดนึง มา ไล่ดึงมา ดีครับขอ4รอบครับ4 3อีกนิดเดียว 2นะครับ1อีกข้างหนึ่ง โอเค ลุกขึ้นยืน นะครับ ดึงเข่าขึ้นมาครับ ใช่ ไล่นะครับลดลงนะครับช้าๆนะครับดึงเข่า เหยียดยืด นะครับลดลงย่อเพิ่ม ดีขึ้น ย่อเพิ่ม ขึ้น ย่อ ตัวตรงๆดีครับ ย่อ ครั้งหนึ่ง ย่อ อ้าวเปลี่ยนเท้านะครับสลับดึงเข่า ลงก่อนนะครับ ขึ้น ย่อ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 ใช่ครับ ดึงเข่าสลับย่อตัวตรงๆเหยียดยืดมากนิดนึงใช่ครับ ขอสองเที่ยว เที่ยวสุดท้าย ลุกขึ้น ครับแยกเท้า ย่ำเท้าอยู่กับที่นะครับ มือประคองได้ นะครับยกเท้าสลับ เหมือนเราเดินพร้อมกับแยกขาย่อขาไว้ ดีครับ มา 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 ย่อไว้ยกไว้ย่อไว้ยกไว้ใช่ครับ นิดเดียว มา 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 ห้ารอบนะครับ ใช่สี่รอบ สามรอบ สองรอบ รอบสุดท้ายโอเค รวบเท้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบเคลื่อนไหว